ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดเลขหรือเปล่า
ไม่ได้ยืนตอบอย่างนี้นะ
เนาะ เออ
ฝั่งเดียว
อะไรกัน
เอ่อก็ก็ก็ดีครับเอ่อ
อ๋อ
เออโอเค
แล้วยืนอยู่ฝั่งเดียว
คือเรา
พร้อมไหมคะ
ไป
ห้าสี่สามสองอ่ะ
อ่ะ
ที
วันนี้
วัน่นี้มาเปิดตัวอะไร
เปิด
รับแสง
เอียงฝั่งเดียวด้วยนะ
ครับ
เปิดตัวลูกๆอ่าเปิดตัวลูก
ครับ เปิดตัวลูกกอก ไม่ใช่ <laughs> ก็วันนี้นะครับมาเอ่อเป็นงาน exhibition เล็กๆ ของกอล์ฟครั้งแรกครับ ชื่อว่าเอ่อ Starseed X อี พี หนึ่ง First Encounter ครับ
เออ
<laughs> ก็ First Encounter เป็นเหมือนชื่อ เรียกว่าเหมือนเวลาคนเจอ ยู เอฟ โอ อะไรเงี้ยเขาจะเรียก First Encounter Second Encounter อะไรเงี้ย การประสบ First Encounter คือการประสบเจอเห็น สิ่งมีชีวิตนอกโลกครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เอาคำนี้มาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนการจัด exhibition ครั้งนี้มันคือการที่ได้มาพบปะกับแฟนๆ ในฐานะที่เป็นศิลปิน Character Toy อะไรเงี้ยครับครั้งแรกก็ก็เลยตั้งชื่อนี้ครับวันนี้มีเนี่ยน้องตัวใหญ่
วันนี้พาลูกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เรียกว่า
ๆทั้งหมดทั้งหมดกี่แบบ
วันนี้
วันนี้
ประมาณเจ็ด
ฝั่งนี้
เจ็ด
ประมาณประมาณเจ็ดแบบเจ็ดแบบครับก็จะเรียกว่ารวบรวมเอ่อ art toy ที่ก๊อฟทำมาทั้งหมด
อืม
ทั้งหมด แล้วก็มีงานที่collab กับศิลปินญี่ปุ่นด้วยเป็น art toy ชิ้นเล็กแล้วก็ศิลปินไทยด้วยครับที่เป็นผาพึ่งหุ่นยนต์
อืม
แล้วก็มีงาน art เล็กๆน้อยๆมีงาน canvas สีอะคริลิกแล้วก็วันนี้ไฮไลท์เลยน่าจะเป็น สอง ตัวใหญ่ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นไซส์หนึ่งเมตร ที่เปิดไฟได้ในท้องครับ จะมีไฟคลื่นน้ำอยู่ถ้าเราปิดไฟเหมือนตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ เป็นงาน sculpture toy ที่ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปี ก็ใช้เวลาครึ่งปีได้ในการผลิตตัวนี้ครับ
อ่ะแต่ละ character เป็นยังไงบ้างที่เราออกแบบมา
ที่เราอยากนำเสนอออกมา
ที่อยากนำเสนอก็คือก๊อฟเป็นคนโอ้ยใครขาดผมไม่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เฮ้ยเสียงกาแฟ คนทำกาแฟครับ ครับก็ ไม่ต้องไม่ต้องเอา on air ก็ได้นะนี่
เออ
ก็คือ character toy ของกอล์ฟตัวนี้เอ่อกอล์ฟเป็นคนที่ชอบมนุษย์ต่างดาวกอล์ฟก็เลยทำออกมาเป็นน้องเอเลี่ยนหน้าตาน่ารัก มันจะมีความน่ารักผสมไซไฟครับ ตรงท้องจะเป็นแบบเหมือน pod ที่เป็นเหมือนเป็น human pod ที่มันมีมนุษย์อยู่ในท้อง ใช่ครับ แล้วก็เอ่อมนุษย์เนี้ยจะเป็นมนุษย์สังเคราะห์เรียกว่า artificial human ซึ่งเอ่อ Star Seed นี้เป็นมนุษย์ต่างดาวที่อยู่บน Planet X แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการ เอ่อสื่อสารความรู้สึกของพวกเราอะมนุษย์อะเข้าไปในตัวละครนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นสีสัน แต่ละตัวก็จะมีสีที่แตกต่างกัน บางตัวนี้ก็จะชื่อ Peace ตัวสีดำจะชื่อ Pain ความเจ็บปวดอย่างเงี้ย มัน represent คนเราที่มีความรู้สึกต่างๆ แต่ว่าไม่กล้าปลดปล่อย ก็ Star Seed จะเป็นตัวที่ปลดปล่อยความรู้สึกให้เราอะไรเงี้ยครับ เหมือนตอนเด็กที่แบบเราความต้นคิดมันมาจากความที่แบบเราเป็นเด็กที่ชอบของเล่น แล้วพอเราโตมาเราก็ยังชอบของเล่นอยู่ แต่บางคนก็ตอนสมัยแบบ เรียนอยู่มัธยมอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแม่งแบบโตแล้วทำไมต้องเล่นของเล่นวะอะไรเงี้ยทำไมต้องสะสมของเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่าผู้ใหญ่ทุกคนมันมีความเด็กอยู่ในตัวแต่บางคนอาจจะแบบไม่กล้าที่จะแบบปลดปล่อยความเป็นเด็กออกมาหรือบางคนอาจจะไม่กล้าปลดปล่อยความรู้สึกนั้นความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยคืองาน art ของกอล์ฟอันนี้ก็เป็น character toy ที่เกี่ยวกับความรู้สึกด้วยแล้วก็เป็นไซไฟด้วยผสมกันอะไรเงี้ย
พี่ก๊อฟมองไว้กี่ อี พี
ตอนแรกก็กะว่าทำเล่นๆนิดหน่อยๆ ตอนนี้มันผลิตออกมาหลายสีแล้วเหมือนกันหลายล็อตแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดล็อตแล้วอะไรเงี้ยใช่ของใครต่อ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ตอนแรกก็เริ่มจากเอ่อทำเป็น Starseed X ของตัวเองก่อน แล้วก็เริ่มมีแบบติดต่อ
เออไป
โอ้ my god
ไป Oh my god
เอาเลย
Oh my god
พี่จุ๋ม
เอเอเอ
แล้วนานด้วยอ่ะ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังดีเราเต้นแล้วนะ
แล้วเป็นจังหวะเลยนะ
แบบใหม่
เกรงใจเกรงใจแผลตัวเองแป๊บนึง
เออเต้นไปค่ะเออมาแล้วค่ะ
ครับผมเอ้ยถึงไหนแล้วนะ
กลับมาแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะอ่ะ
อ๋อก็ก็หลังจากทำของตัวเองก็มีติดต่อเอ่อ artist ญี่ปุ่น Grape Brain นะครับ ที่เป็นศิลปินสร้าง character เหมือนกันก็ไป collab กับเขาด้วยอะไรเงี้ย จนทำ merchandise ออกมาของตัวเองแล้วก็มีตอนนี้ก็มีแบบเรียกว่าเป็น Giga Size นะ
อ่าหนึ่ง
Giga Size คือไซส์แบบยักษ์
หนึ่งเมตร เออ
ครับก็อันนี้ก็ผลิตมีห้า edition ห้า edition ก็คือมีแค่ ห้า ชิ้นในโลก สามารถสั่งได้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีตัวไหนที่ยังสั่งได้บ้าง
เอ่อถ้าถ้าที่งานจะมีตัวสีชมพูครับ ตัวสีชมพู Art Toy แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น pre-order
อืม
ตัวนี้แบบบางคนจะชอบแบบซื้อ sculpture toy ไปตั้งที่บ้านอะไรเงี้ยก็ก็ทำให้เป็นฟังก์ชันที่เปิดไฟได้ด้วย
อืม
เสียบปลั๊กเปิดไฟได้
อืมจริงๆก็สนใจอันนี้มานานแค่ไหนแล้วอะแบบ art toy อะ
เอ่อถ้า Art Toy เหรอครับ จริงๆเอ่อชอบของเล่นมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะฮิตแบบ Art Toy อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กๆก็จะแบบสะสมแบบของเล่น
อืม
แล้วก็ซื้อของเล่นเป็นเด็กเป็นเด็กชอบของเล่นอ่ะตอนเด็กอ่ะเออใช่ตอนเป็นผู้ใหญ่เราก็ยัง <laughs> ก็ยังชอบของเล่นก็ยังสะสมอยู่บ้างจนกระทั่งตอนเนี้ยเริ่มสะสมน้อยลงเพราะว่ามาเอาเงินมาทำของตัวเอง
ก็ยังชอบอยู่ จากจากความชอบที่เป็นมีของเล่นอยากที่จะทำของเล่นละ
ครับ ใช่เริ่มจากก็เริ่มจากความชอบที่ชอบสะสมของเล่นผันกลายมาเป็นทำของเล่นเองอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนสานฝัน
ไว้เด็ก
ในวัยเด็ก
เรียกว่า fulfill ความรู้สึกในวัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับมันเป็น เอ่อบางคนจะมีการฮีลใจคนละแบบเนาะแต่สำหรับก๊อฟก็น่าจะเป็นการที่แบบชอบอะไรแล้วได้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  turn ตัวเองกลายเป็นคนมาผลิตมันขึ้นมาอะไรเงี้ยผ่านศิลปะที่เราฝึกมาตั้งแต่เด็กวาดรูปการ์ตูนอะไรเงี้ยตอนเด็กชอบชอบแบบให้พี่แบบเหมือนวาดรูปให้อะไรเงี้ยครับไปบังคับพี่ให้วาดรูปให้พี่ก็ไม่ยอมวาดให้เราก็เลยหัดวาดรูปเอง
อืม
จุดไหนที่ทำให้เราแบบเอออยากเปิดแกลเลอรี่เป็นของตัวเองและอยากผลิตเองอะพี่ก๊อฟ
โอ้ยแกลเลอรี่ยังไม่ถึงขั้นเปิดเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นแกลเลอรี่ของพี่เขา อันนี้ชื่อว่า Street Star Gallery เขาเหมือนจัดจัดแกลเลอรี่เอ่อจัด exhibition อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็เหมือนได้คุยกันแล้วก็มาร่วมร่วมทำแต่เรียกว่าจุดไหนที่เรียกว่ามาอยากทำ exhibition ของตัวเอง เรียกว่าตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่าแบบเอ้ยตัวเองจะแบบถึงขั้นแบบเปิด exhibition ตัวเองได้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เหมือนเราไปเดินงาน
อืม
art อะไรเงี้ยครับรู้สึกน่าจะเป็นงานชื่อ Mango ที่เขาจัดที่โรงแรมแล้วก็ไปเจอพี่ที่เขาทำ exhibition ให้ artist อะไรเงี้ยครับก็เขาก็เหมือนพี่ก็สนใจว่าเอ้ยมามาลองทำไหมเห็นเขากำลังทำเอ่อเอ่อ
อืม
character toy อยู่ Star Seed อะไรเงี้ยก็ก็เลยได้มีโอกาสที่พี่เขาเห็นเห็นเอ่อผลงานเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งงานนี้แทบจะทำเองทั้งหมดรูปวาดเอง
ใช่ใช่จริงๆก็ทุกอย่างมีตั้งแต่ sketch เริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นของเล่นที่ผลิตเรียบร้อยแล้ว มีทั้ง sketch ออกแบบ merchandise
อืม
เอ่อหรือแบบงานงาน art ที่เป็นอะคริลิกอันใหญ่ๆนี้ก็เป็นงานอะคริลิกชิ้นแรกที่
ที่ท
ที่ที่ paint อะคริลิกชิ้นแรกเลยที่แบบใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็แล้วก็ครั้งแรกที่ได้ทำของเล่น sculpture toy ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็รวบรวม art toy ทั้งหมดทุกตัวที่มีครับก็การรวบรวมก็ผลงานทั้งหมดที่มีก็ดูเป็นลางเหมือนกันนะตอนแรก
ำ
<laughs> ว่าเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย
เออ
ครับ
อ่ะ
เออ
ครับ
แฟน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 ๆจะมาชมได้
ที่ไหน
เมื่อไหร่ยังไงถึงเมื่อไหร่ยังไงคะ
ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
เอ่อมีจัดวันที่ที่ Street Star Gallery ครับผมเอ่ออยู่ตรงแถวอ่อนนุชแล้วก็เอ่อสามารถมาได้ตั้งแต่วันวันนี้คือวันที่หนึ่งมีนาจนถึงสามสิบมีนาก็จะมีอย่างนี้อยู่ก็มีเอ่อมีน้ำ
อืม
Star Seed ด้วยนะครับ สามารถสั่งน้ำ Star Seed ได้ แล้วก็มี merchandise มีหมอนผ้าห่ม หมอนผ้าห่มมีรองเท้า slipper มีพวกแบบ
อืม
grip top เล็กๆ น้อยๆ มีสติ๊กเกอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อมีเสื้อด้วย มีเสื้อยืดด้วย แล้วก็รูปเริ่มนี่ถ้าไม่อยากให้เขาเอากลับบ้านก็ซื้อได้นะครับ
ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ทั้งหมด
พอดีบ้านยังไม่เสร็จยังไม่มีพื้นที่เอาไปห้อย ก็ฝากแฟนๆซื้อกลับบ้านไปก็ได้
เออ
เออ
ครับ
อ่ะพูดถึงเมื่อกี้เพราะคุณทำงานหนักหรือยังไงคะถึงเข้าโรงพยาบาลเร่งด่วนขนาดนั้น
อืม เข้าโรงพยาบาล ไม่เออเล่าวินาทีนั้นเหรอ
เล่าวินาทีนั้นสิ
ไม่เกี่ยวกับทำงานหนักเลยก๊อฟก๊อฟเป็นเป็นค่อนข้างเป็นเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
อืม
เออ
ครับที่ที่เจอในการเดี๋ยวขอบอกอธิบายว่ามันคืออะไรนะ มันคือการติดเชื้อในกระดูกคอ
อืม
ในในกระดูกคอ ก็เอ่อ เริ่มเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะว่ารู้ได้ไงว่าเป็นนะครับ ก็คือว่าเราเอ่อจะไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วเราวางแผนว่าจะไปตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภาแล้วก็วางแผนว่าฉันอยากจะไปสโนว์บอร์ดหนึ่งวัน
เออ
และแต่ว่าเหตุมันเกิดเมื่อประมาณวันที่เก้า เก้า แล้วเรารู้สึกเริ่มรู้สึกเหมือนแบบ
ปวด
เอ่อแหงนคอไปข้างหลังแล้วเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนนอนตกหมอนไม่ได้กินอะไรแรกๆก็ไปหาหมอเอ่อทำกายภาพอะไรเงี้ยก็ไปวันที่สองวันที่สามเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีอาการอีกอย่างหนึ่งคือกลืนน้ำลายแล้วเจ็บกล้ามเนื้อคอตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เรากลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอแบบไอ
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
คนละแบบปวดตรงนี้เอานิ้วจิ้มก็เจ็บเดินอยู่กระแทกก็เจ็บรถกระแทกก็เจ็บ
อืมอืม
เออ
เดินเดินอยู่เฉยๆอยู่ดีแป๊บแบบเปรี้ยๆขึ้นมาอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแปลกละวันที่เราจะบินไปญี่ปุ่นตอนกลางคืนวันที่สิบสองตอนเช้าเอาตัวเองไปเอ่อที่โรงพยาบาลหาหมอแล้วก็ได้มีโอกาส เอ็ม อาร์ ไอ พอ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จปุ๊บก็ห้าโมงเย็นผ่าตัดวันนั้นเลย
คือ
หมอเดินเข้ามาพูดคำแรกว่าเรียกญาติมาให้หมด
โอ้ช็อกไหม
ช็อกตอนแรกช็อกแต่ว่าแต่ว่าพอตอนแรกเราก็เฮ้ยทำไมต้องเรียกญาติให้หมดคือเราเป็นอะไรปะวะเราเป็นมะเร็งเหรอเราเป็นโรคร้ายเหรอเราเป็นอะไร
เออเออเออ
สุดท้ายก็คือหมอเหมือนแบบอยากให้มารับรู้พร้อมๆกันว่าต้องผ่าตัดวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะขอไปผ่าตัดอีกวันนึงเพื่อขอเวลาทำใจก่อนก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันติดเชื้อยาวอยู่ประมาณตรงกระดูกคอที่เคยเล่าไว้ครับ ซี สอง ถึง ที หนึ่ง ประมาณนี้อีกอีกนิดนึงก็คือลงปอดหัวใจถ้าปล่อยไว้ไม่ได้ผ่าตัดแค่คอคือจะเป็นผ่าตัดใหญ่กว่านี้คือแหวกอกแล้วก็แล้วก็ทำน้ำตา
เออ ซึ่งถ้ารับนับระยะเวลาที่เรารู้สึกอะนะคะว่าแบบเอ้ยเหมือนนอนตกหมอนจนถึงวัน
ซึ่ง
นานเท่าไหร่
ผ่าตัดอะมันนานแค่ไหนอะพี่กอฟ
วันหมายถึงวันผ่าตัดใช่ไหม
หมาย
อ่าตั้งแต่
อ๋อ
ถึงตั้งแต่
วันที่มี
ตั้งแต่วัน
เจ็บ
อาการอะจนถึงวันที่ต้องผ่าตัดอะ
รู้สึกที่รู้สึกว่าแบบ แปลกๆละ
สามวันสี่วัน
โอ้
มันเร็วมาก
ซึ่งจริงจริงจริงๆคือมันน่าจะเพาะเชื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วครับแต่ว่าอาการมันเพิ่งมาออก
อืม
สามถึงสี่ วันก่อนหน้าวันผ่าตัดใช่มันจะเป็นกลืนน้ำลายนี่แหละแล้วเจ็บกล้ามเนื้อคอนี้กับเหมือนนอนตกหมอนหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
มีสาเหตุที่แท้จริงไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร
หมอเขาว่ายังไง
ณตอนนี้ก๊อฟยังรอผลชิ้นเนื้อที่ส่งไปตรวจอยู่เพราะมันค่อนข้างใช้ใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเพราะว่าก๊อฟไม่เคยคลุกคลีกับสิ่งนี้มาก่อน
เออ
วันที่ติดเชื้อเอ่อหมอได้ตัดสินใจว่าให้ยาฆ่าเชื้อก๊อฟก่อนเพราะฉะนั้นการให้ยาฆ่าเชื้อวันแรกเพื่อ
เออ
maintain ร่างกายเราไม่ให้ติดเชื้อไปมากกว่านี้ในในเลือดพอเลือดเราอ่ะติดเชื้อละ
เออ
อืม
ประมาณเรียกว่าเลเวลต่ำๆประมาณหลักสิบคนที่ติดเชื้อหนักคือหลักร้อยแล้วเขาให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อที่จะ
อืม อืม
maintain เราให้โอเคเพราะฉะนั้นแบคทีเรียหรือการติดเชื้อเนี้ยมันจะ
เออ
มีแบคทีเรียที่ โตในออกซิเจนได้กับโตในออกซิเจนไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอโดนยาฆ่าเชื้อไปตัวที่โตในยาไอตัวที่โตในออกแบบมีออกซิเจนไม่ได้น่าจะ ไม่ไม่มีผลที่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้น่าจะกำลังเพาะตัวที่โตในออกซิเจนได้อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ไม่เรียกว่าไม่ได้มีก็ยังไม่มีคำตอบให้ชัดๆว่ามันคืออะไร แต่ว่าจากที่หมอที่โรงพยาบาลที่เราอยู่กับหมอที่เขาวิเคราะห์ในช่องทางต่างๆเนี่ยที่เป็นทำคลิปมาอย่างเงี้ย พอรวมๆผนวกกันแล้วเนี่ยก็ มีปัจจัยที่ก๊อฟอยากให้ทุกคนระวังว่าอาจจะเป็นโรคนี้ได้ คือหนึ่งคือถ้า มันเข้าอยู่ในกระดูกคอเนาะเพราะฉะนั้นเชื้อมันจะมา directly จากหนึ่งคือฟัน ถ้าฟันผุอย่าลืมตรวจเช็ค
อืม
ฟันว่าผุเป็นหนองมันมันจะไหลลงคอได้เลย
อืม
อะไรเงี้ยสองคือการกินอาหารที่ก้าง ติดเข้าไปทิ่มที่คอ
อืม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 
แล้วมันติดเชื้อแบคทีเรียจากก้างที่มันทิ่มที่คอ
อืม
สามคือเกิดจากหัตถการการฉีดหน้าหรืออะไรต่างๆ ที่ทำความสะอาดหน้าไม่ดี และฉีดแล้วติดเชื้อแบคทีเรียมันสามารถลงได้เลย โดยเฉพาะถ้าฉีดใกล้ๆแถวนี้
อื
ครับ
อืม
ม
ก็ประมาณนี้เอ่อ ไซนัสหรือไซนัสอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีสี่ปัจจัยนี้ครับผม
เรียกว่าเป็นเคสหายากได้ไหมคะ ของตัวเราเอง ยากแล้วใช่ไหม
พูดเหมือนแบบก็พอด <laughs> ก็ถามว่าเคสหายากได้ไหมคือเราตอนที่เราเป็นเราอยู่โรงพยาบาลเราจะถามหมอถามพยาบาล หมอครับเคยมีเคสแบบนี้ไหมครับเขาก็บอกว่าก็มีมาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้กล้าถามมากกว่านี้ว่าแล้วตุยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็
เออ เพราะเราก็กลัวเหมือนกัน
ตอนนั้นก็จิตตกไง
เออ
จิตตกอยู่
ไม่เพราะว่าตอนตอนที่เขาบอกเราว่าเออแบบอาการมันคือจะต้องผ่าตัดแล้วความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงอะเพราะมันไม่มีเวลาที่ทำใจเลยอะ
ครับ อืม คือความรู้สึกช็อก ช็อก ช็อกช็อกว่าแบบ เลยเหรอวะวันนี้เลยเหรอวะมาหาหมอเพิ่ง เอ็ม อาร์ ไอ วันนี้วันนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ ก็หนึ่งคือตกใจ ช็อกจิตตก ประมาณนั้น
อืม
ใช่เพราะว่ามันแบบไม่มีเวลาทำใจเลยพี่พี่แจงผู้จัดการเขาก็แบบว่าหมอคะขอแบบพรุ่งนี้ได้ไหมให้น้องได้ทำใจก่อนหมอบอกไม่ได้เพราะว่าถ้ามันลงอันนี้แล้วเรื่องใหญ่นะ
อืมแล้ว react ของครอบครัวตอนที่แบบมาประชุมมา ฟังอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
มามาเยอะเลยตอนมาส่งเข้าห้องผ่าตัดแม่ให้กราบด้วย
อุ้ย
คือแบบคิดอยู่ในใจแบบ
ยังไงนะ
คือเราจะแบบ เข้าไปแล้วไม่ออกมาหรือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ที่กลับให้กลับเหมือนถึงแบบว่าโอ้ยขอพร
เหมือนแบบให้ไหว้ขอพร
เออ
จริงๆ
เออไม่ได้
ไม่แต่เข้าใจว่าณโมเมนต์นั้นน่ะคือในใจก็ขำอะ
เออ
ขำแต่ในใจก็เครียดว่าแบบ
ก็กลัว
นี่คือบอกลาหรือยังไงวะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นคือแบบจิตตกไปหมด
เออ
อืมผ่าตัดนานไหมคะใช้เวลา
เออ เออประมาณชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีประมาณราวๆสองชั่วโมงได้แต่คนที่คนที่โดนวางยาคือไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคือ
อืม เออเออ
หลับไปปุ๊บตื่นเลย
แล้วก็ตื่น
อื
ใช่
มต้องไป
หลังจาก
follow up
ก็ ออกจากก๊อฟอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันเจ็ดวันพอออกมาจากโรงพยาบาลก็ต้องต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อไปให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นนะครับทุกวันเป็นเวลาหกวันติดแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้เปลี่ยนเป็นยากินละเปลี่ยนเป็นยากินแล้วก็เดี๋ยวมี follow up เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อเช็คว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
จะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไหมครับหมายถึงว่าถ้าแบบหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเพื่อแบบ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีโอกาส
อะไร
อ๋อ
แล้วก็
เออ
อืมกลับมาอีกไหมเหรอคือไอ้โรคเนี้ยก็จากที่คุยกับหมอเนี่ยเหมือนเขาก็บอกว่าหายแล้วคิดว่ามันต้องมีปัจจัยทั้งสี่อย่างนั้นนะที่ทำให้เกิดได้
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเช็คว่ามันกลับมาอีกหลงเหลืออยู่ไหมหรือออกไปหมดหรือยังคือการที่เราไป เอ็ม อาร์ ไอ ใน follow up อีกหนึ่งเดือนให้หลัง
อืม
ซึ่งตอนนี้คือจากที่เช็คกันอื่นอ่ะตรวจค่าเลือดอ่ะไม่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 ติดเชื้อแล้วไม่มีค่าติดเชื้อเป็นเป็นปกติแล้วก็ไม่มีไข้อันนี้คือหมอบอกว่าเป็นเป็นเป็นอาการที่ดีมากๆครับ
อืม ตอนตอนผ่าตัดอะมองไฟห้องผ่าตัดอะอะไรมันลอยเข้ามาในหัวบ้าง
อย่างแรกคือแบบเฮ้ยห้องผ่าตัดเหมือนยานอวกาศเลย
เออจินตนาการ
ใช่ตอนเข้าไปแบบพยายามคิดในแง่บวกเพราะว่าจิตมันตกมากนะตอนนั้นเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยแบบมันมีไฟเหมือนในหนังที่แบบเราเห็นห้องผ่าตัดแต่ไฟเขามีแบบตรงข้างบนเนี้ยเป็นแบบ
อืม อืม
slope อะแล้วเหมือนแบบเข้าไปแบบ
เออ
เหมือน Star Wars เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามพยายามแบบคิดให้
เออ
คิดในมุมนี้
มันดีใช่แต่ว่าตลกตรงที่แบบตอนที่เขาให้ยาสลบอะคือเรามองไม่เห็นแล้วไงเหมือนเรานอนอย่างนี้แล้วผ้าเขาก็ให้ฉีดฉีดยาเข้าเส้นแล้วก็ให้ดมแล้วตอนที่เขาฉีดยาเข้าเส้นอะเหมือนพยาบาลพูดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันบวมอะทำไมมันบวมแล้วเราก็แบบ
เออ แล้วก็ <laughs> อะไร
เราก็บอกว่า
อะไรรู้
อันตรายป่ะพี่อันตราย
เออ
แล้วก็ไปแล้วยังไม่อันตรายไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าอะไร
อีกทีอ่ะตื่น
อ๋อ
เออ
ครับ
ป่วยหนักในรอบแบบปีไหมหลายปีไหมคะในชีวิต
ในชีวิต ในที่สุดในชีวิตเลยอันเนี้ยคือผ่าตัดคอเพราะว่ามันเป็นข้างนี้แต่เขาผ่าข้างเนี้ยเพราะข้างนี้อันตรายกว่า
ในชีวิตเลย อ่
เออ
เขาผ่าข้างนี้แล้วควักข้างนี้
า
อืมอืม
มาล้าง ครับ
แต่ก็ได้กำลังใจ
แต่คุณก็ผ่านหลายวิกฤตเหมือนกันนะในชีวิตเพราะว่าตอนเครื่องบินก็ทีหนึ่ง
โอ้หลายวิกฤตอยู่ อ๋อเครื่องบินนั้นเบาไปเลยครับเพราะอันนั้น
ตอนนั้นเราตอนนั้นตอนนั้นเรา
ถ้าเทียบกับอันนี้เหรอ
อันนั้นคืออันนั้นคือเป็นแบบเหมือนกรดไหลย้อนบวก
รู้ก็รู้สึกว่าเครื่องบินหนัก
panic อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ตอนนั้นก็คิดว่าหนักแล้วแต่พอไปหาหมอหมอบอกว่าโรคนี้ไม่ตายอย่างมากก็แค่สลบไปสลบไปแล้วร่างกาย reset โอเคได้ยินหมอคำว่าไม่ตายแล้วโอเค
ไม่ตายโอเค
แต่อันนี้
เออ แต่อันนี้
อันนี้ไม่ได้ยินคำนั้นไง
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าแค่บอกว่าให้เรียกญาติมา
อันนี้ไม่ได้ยิน ให้เรียกญาติมาเรียกญาติมาให้หมดเลยเพราะหมอหมอพูดนิ่งๆมากเราเออครับโอเค
เออ เออ
แล้วตอนนี้มันมันยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ตอนนี้แผลไม่ไม่ไม่เจ็บขนาดนั้นครับแบบ
อืม
ไม่ไม่ได้เจ็บเลยแต่ว่าบางทีมันจะมีเรื่องของการแบบปวดคอข้างหลัง เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันเจ็บอยู่มันร่างกายเรามันจะเอากล้ามเนื้อข้างหลังมาใช้แทนเงี้ย
เออ
อืมอืม
ถ้าเราขับรถหรือยกของหนักมากๆเงี้ยมันจะปวดมันมีมันมีวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วรู้สึกปวดตึงไปหมดเลยจนแบบรู้สึกแบบอยากถอดหัวตัวเองออก
อืมอืม อืม
เออแต่ก็พอกินยาแก้ปวดเข้าไปแล้วก็กินยานอนหลับช่วยมันก็ช่วย
อืมกลืนน้ำลายยังเจ็บอยู่ไหมคะ
<laughs> เพราะถ้ากินเจ็บต้องไปหาหมอละ
เสียงลงเสียงร้องอันนี้ไม่ได้กระทบใช่ไหม
จิตแหละ อะไรนะครับ
เสียงร้องอะไรอย่างเงี้ย
เสียง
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 ยังร้อง
ยังร้องเพลง
ร้องเสียงร้อง
เพลงได้ไหม
ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่น่ากระทบเพราะก็ไม่ไม่ค่อยได้ร้องช่วงนี้
อ๋อขอบคุณมาก
ไม่แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนผ่าตัดหมอก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะมีกระทบกับเสียงเราที่เปลี่ยน ก็บอกหมอว่า จะแหบเหรอครับก็ดีนะเซ็กซี่ดีครับ
โอ้ แง่ดีสุด
เออแต่ว่ากำลังใจดี
แต่จิตตกนะ
ๆเออ
แต่ตอนนั้นจิตตกนะ
แต่ก็กำลังใจดีนะคะ
เออกำลังใจดีนะคะเออกำลังใจข้างเตียงดีมาก
กำลังใจดีมากกำลังใจดีมาก ครับ ทุกวันเลยครับ
เออ
เออ อืมมันก็เลยทำให้จิตตกเนี่ยเออ
ฟื้นตัวไว
ฮะ
จิตก็เลยไม่ตกแล้ว
จิตตกอยู่
เขาให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะที่พี่ก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ ก็เขาให้กำลังใจยังไงบ้างวันแรกที่หมอเดินเข้ามาพูดร้องไห้ก่อนคนแรก
เออ
เรานี่แบบ เออโอเค ก็เลยก็เลยนั่นแหละก็แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็ก็ดูแลทุกวัน
อืม
เออ
ก็ดีดีครับดีครับ
แล้วทริปญี่ปุ่นยังมีอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปกันอีกไหมคะ
ยังจะไปกันอีกไหม
ยังจะไป
โดนกินเงินค่าโรงแรมไปสามคืนเนี่ยคิดว่า
โอ้
เออ
คิดว่าน่าจะอีกสักพักกว่าจะกลับไป
<laughs>
ไม่พอดีเราจองแบบว่า non refundable
อ๋อเออเออ
<laughs> เพราะคิดว่าแบบไปแน่ๆเพราะทุกครั้งมันก็ไม่มีเหตุไง ใช่ก็เดี๋ยวไว้รอหายดีก่อนเพราะว่าใจจริงก็ทริปที่ไปญี่ปุ่นครั้งนี้เพราะว่าอยากเล่นสโนว์บอร์ดมันติดช่วงที่แบบมีหิมะพอดีอะไรเงี้ยครับ
พอช่วงแบบที่เราป่วยแล้วเขาดูแลดีอย่างนี้มัน
ครับ ใช่
มันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมาก
เพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนใช้คำว่า เวลาคนที่แบบคบกันแล้วเขาใช้คำว่าผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอันนี้ก็คงเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่า
เออ
ผ่านมาด้วยกัน
ได้ผ่านมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับ เรียกว่า
อืม
วาเลนทงวาเลนไทน์ไม่สนแล้วจะจัดที่ไหน
เออ
แค่ได้ตื่นขึ้นมา มีลมหายใจและกินข้าวได้คือตอนนั้นคือที่สุดแล้วอ่ะ
เออ
เออ ซึ่งเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีด้วยเนาะ
ใช
แล้วเขามีไหมแบบว่าเรานอนป่วยอยู่แล้วแบบ
่
วาเลนไทน์ที่
เออเซอร์ไพรส์หรืออะไรเงี้ยเพราะเราทำเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้แล้ว
โรงพยาบาล
อ๋อแค่แค่เขามาอยู่เราก็บุญละ
โอ้ย
อยู่ด้วยทุกวันก็โอเคเพราะปกติเขาจะเป็นคนไปทำงานไปออฟฟิศตลอดไง
เออเออ
อันนี้ก็เวลาทำงานเขาก็ต้องแบบเหมือนเอ่อออนไลน์แล้วก็แบบแยกห้องไปอีกห้องหนึ่งไปคุยงานอะไรเงี้ย
อ่
แต่เรา
พยาบาล
า
ก็มีซื้อดอกมงดอกไม้ให้วาเลนไทน์กันที่โรงพยาบาล
ส่วนตัวเป็นพยาบาลส่วนตัว
เออเรียกว่าโอเค ตอนนี้ก็คือ Lucky in Love Lucky in Game
Lucky in Love Lucky in Game in Health หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
โอ้โห
รอดูผลตรวจไง
<laughs> สุขภาพ ขอให้ดีขอคือไม่คือขอให้สุขภาพดีก็โอเคแล้วครับ
บ้านล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
บ้านอ่าตอนนี้หันกลับมาสนใจแล้วตอนที่ป่วยอยู่ไม่สนใจแล้วตอนนั้นคือไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
เออ
ก็
อีกกี่ปีดีคะพี่
อีกกี่ปีไม่ถึงไม่ถึงปีหน้ากลางปีน่าจะได้เข้าอยู่ครับ อันนี้ก็รอแค่ทางผู้รับเหมาเขาเร่งหน้างานให้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เขาก็ทำเสร็จแล้ว
เออ
เออ
รอเข้าแต่หน้างานยังไม่เรียบร้อยนิดนึงครับ
โอ
เราลงไปตรวจ้เองทุกอย่างว่า
โอ้
ใช่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลงลงไปทุกวันจนไม่ลงแล้วเขางงอะครับว่าหายไปไหน ไปโรงพยาบาลมา
เออ
เอ่อถ้ารวมๆตอนเสร็จน่าจะก๊อฟเดาว่าน่าจะสองปีครึ่งครับคิดว่า
ซึ่งมันได้อย่างที่กอบ
คิดไหมคะ
วาดไว้ไหมคะเพราะว่าแบบโอ้ยจินตนาการคุณล้ำเลิศในบ้านหลังนี้
ในในแบบอะครับในก็ก็ก็เป็นที่จินตนาการแหละแต่ในเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
<laughs> มันเลยไปแล้ว
มันก็แบบมีอันนั้นผุดทีอันนี้ผุดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ มันกี่หลักได้อะ
นิดๆหน่อยๆเนาะ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ไม่หน่อยเท่าไหร่ครับแต่ก็ รวมๆกันมันก็ก็ค่อยๆกลมๆกี่หลัก
กลมๆกี่หลัก กี่หลักได้กลม
แปด
ยี่ ยี่สิบกว่าๆได้ครับ
โอ้
กว่าๆได้ ตอนแรกว่าจะแปด
เออ
ๆโอ้
พอดีว่าเพิ่ม
ไม่หน่อยเลย
เพิ่ม rooftop มา
เออ
เพิ่ม rooftop
เออ
เออ
พื้นที่ใช้สอยขึ้นมันก็เลย
บานขึ้น
ขึ้น
เออ
แต่กลางปีนี้เขาอยู่ คิดว่า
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 เข้าอยู่
นี่คือกดดันผู้รับเหมาละ
ครับ อยากรีบเข้าอยู่แล้วเพราะไม่อยากเจออาการแบบป่วยแบบเนี้ย
อืม
เออ
เออเพราะเราป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วเราก็จะคิดว่าแบบ ยังไม่ได้เข้าอยู่บ้านเลย อุตส่าห์ทำมาตั้งนาน
นี่นี่คือสิ่งที่ห่วง นี่คือสิ่งที่ห่วง
ใช่อุตส่าห์ทำมาฉันยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย
เออ
ต้นไม้อ๋อใช่ก็ จริงๆมันมีต้นไม้ต้นอื่นที่ก๊อฟวางไว้แต่ว่าต้นไม้อันเนี้ยก็เหมือนเหมือนหยินเขาเป็นคนแบบว่าชอบเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอันนี้เขานั่นเองอะไรเงี้ยใช่ต้นนี้ต้นนี้
ดูแลให้อ๋อ
มันจะเป็นเรือนหอหรือเปล่าคะเนี่ย
เขามาเขาเขาให้
<laughs>
ก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
เขาเข้ามา
เอาว่า ว่าว่าใช้ไปเยอะนะ
หลัก
<laughs> ไปไหน
ต้องลิฟต์ไปชั้นใต้ดิน
เออ
สร้างเรือนหอใกล้เสร็จแล้วแสดงว่าเราก็มีแผน แล้วหรือยังไงนะ
ครับหลังหลังจากประสบ ประสบการณ์เฉียดตายมาก็ก็คิดว่า
ประสบเหตุ
คงต้องเริ่มคิดเรื่องสร้างครอบครัว
อ่
เออ
คิดเรื่องแบบลูก
า
ถูกต้อง
ว่ายังไงแล้วล่ะใช่เพราะว่าหลังจากเฉียดอะไรอย่างนี้มารู้สึกว่า
เออ
ชีวิตมีค่า
ชีวิตมีค่าใช้มันให้คุ้มให้มันแบบว่าเอ้ยจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เออ
คิดเคยพูดกับพี่หยินไว้หรือยังว่าเอ้ยเราอยากจะสร้างครอบครัวกับเธอแล้วนะแต่งกันยังไง
มีมีมีคุยมีคุยบ้างมีคุยบ้างก็
ครับ
เอาจริงๆรอรอความพร้อมเรื่องเรื่องด้านไหน ให้ให้มัน success ที่สุดแล้วเราจะอ่ะ แต่งเลย
เอ่อความพร้อมด้านไหนหรอเพราะว่าจริงๆอยากอยากเคลียร์เรื่องบ้าน สักประมาณหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อ ก็ก็เดี๋ยวค่อยให้มันเป็นไปตามในใน
ตาม step
นั่นแหละตาม step ตาม
เอ
<laughs>
step ตาม step ตาม
อตาม step
step ครับ
รอดูกันต่อไปนะคะ
รอดูนะรอชม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย่
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ฮะ
ดีใจดีใจที่วันนี้ราคาของเรายังไม่ขึ้น
ยี่สิบ ยี่สิบหลักมันเท่าไหร่
เพราะว่าศิลปินยังมีชีวิต
เออ
ดี เอาไป insert ข้างหน้าต่อ
เกือบละเกือบละ
เออ